นี่ก็ได้แล้วเนี่ย
สวัสดีครับชาว YouTube ครับวันนี้ทำอะไรกินครับเสียแบ็ค วันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ห่อหมกไข่ห่อหมกไข่ปลาจีน
ไข่ไข่ปลาจีนเหรอ
ปลาคาเวียร์
เออเอ้ย
ห่อหมกไข่ปลาริวกิว
เออแล้วรู้ได้ไงว่าถึงจะได้กินเนี่ยย่างประมาณไหนครับเนี่ย
สองวัน
ก็ประมาณ ยี่สิบนาทีได้
เอ้ย
อย่างประมาณสองวันครึ่ง
พอพอพอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว stop ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพอย่างเสร็จแล้วถ่ายอีกทอดหนึ่งที่ ต้องไปตัด
โอเค
เออ
คอยดูตอนเปิดนะ
อ่า
กินไม่ได้แบ่งให้หมากิน
เฮ้ย เออดูพ่อครัวนี่พ่อครัวนะพ่อครัวนะ
นั่นแหละ
เอาแล้ว
แค่ย่างซื้อๆก็ได้ลงยูทูบไหม
ครับผม นะดูบรรยากาศรอบๆ
บัดตอนปรุงตอนตำพริกบ่ไทยไหม
ดูบรรยากาศรอบๆครับผมนี่กับเสียบอลครับเสียโรด นี่ครับผม นี่เจ้าของซุ้มนะนี่เจ้าของซุ้ม
ได้เครดิตแต่ผู้ย่างผู้ตำพริกตำยังบ่ได้เครดิต
มาถึงขั้นตอนการแบบหั่นนะครับ ดูดูว่าผลงานเป็นยังไงครับนี่โดยเสียบอลนะครับ เจ้าของซุ้มยาดองนะครับผม นี่ครับโอ้โหอ่าเดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายก่อนโอ้โห
ลบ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 
อืม
นี่จะยาก
ดูครับดูครับผมนี่ครับซุ้มบ้านๆนะครับจะทำกับแก้มกินเองนี่ดูดูดู นี่ครับผมโอ้โหแกะมาครับผม อันนี้เขาเขาเรียกไข่ปลาอะไรพี่
คาเวียร์
คาเวียร์ครับผมโอ้โห พูดจาอย่าหลุล่า
แซ่บพอดีบ้านนัว
ครับ
ครับผมคาเวียร์นะครับผมอ่าอุปถัมภ์โดยพ่อครัวครับนโรจน์นะครับผม
เดี๋ยว จัดให้เนาะเกี้ยวกินเหล้าด้วยมึงอะอย่าถ่ายวิดีโอ
อ่าเอ้ นี่ครับเสียแบ็คเสียแบ็คเป็นไงครับเสียแบ็ครสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับนี่
อ่ะนี่เลย
นี่ ครับผม
อร่อยอร่อย
อ่า
จางปะ
ครับผม
คือจางปะ
อ่า
ใส่ดูสิ
เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผมอ่า
ยังไงยังว่าจัง
ใช่แล้วผมกินเที่ยงอยู่
นี่ นี่ครับผม ดูบรรยากาศรอบๆครับผมนี่ครับ
นี่นี่มองแซ่บแค่นี้
เอาวะ
ไม่